รหัสนะ
โอเคอัดแล้วนะครับ
ถ้า ถ้าสมมติเรา
มาอัดแล้ว
อุ้ย
กด F เพื่อเปิดไฟฉาย
อุ้ยวินอย่าเพิ่งนิ่งนิ่งนิ่งอุ้ยวิวกำลังสวยวิวกำลังสวย
มือถือกดปุ่ม อยู่กำลังสวย
เดี๋ยวแค่ให้ดูวินดีกว่ารูปเนี้ย
มกราสิบเจ็ด
รูปที่หลงจริง
พศโอ้โห อ่านไม่ทันสามวันหลังจากเพื่อนของคุณหายตัวไป
ตี
หาสิ่งที่เกิดขึ้น
ตีมานี่ มานี่
แป๊บหนึ่งมาร์คเรายังอ่าน tutorial อยู่เลย โอ้
ที่เห็นวินข้างกล่องไหมวินที่เปิดไฟฉายเห็นวินข้างกล่องไหม
น่าน่าเอาไปทำหน้าปกว่ะเห็นแล้วน่ากลัว เห็นแล้วน่ากลัว
อะไรอ่ะ
ได้ซื้อคลิปละได้ซื้อคลิปละ
ที่
อะไรอยู่ในความมืด ต่อเวลาเป็นหนึ่งกัน
เพื่อนกูไง
อะไรเพื่อนเพื่อนเป็นไรอ่ะทำไมทำไมเราตกใจขนาดนั้นนะ
อะไรอยู่ในความมืดไง
เออมึงไม่รู้เหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวส่งรูปให้ในมือถือขนาดไหนกูส่งให้เลย
อ่ะ
ถ้าแบบคนไม่รู้จักจริงอะมึงแบบเข้าก่อนโอ้แล้วมึงมานั่งแอบอะไรไม่เห็นอะ
โอเค
ตั้งแต่
มันนั่งไงเพื่อน
ตั้งแต่รู้
พีมันนั่งไง
มันเปิดไฟ
วินวินไปยืนไปยืนอยู่ในความมืดหน่อยดิเราอยากเห็นนะ
บลา
คุณคุณคุณเอ้ยเมื่อกี้มันขึ้นอะไรอะไรบางอย่างเลยอะไรมีบางอย่างอะ
ไหนวินวะ
ในวินวะ
เห็นแล้วแม่งกูรู้สึกร้อน
อ๋อ ดึงเครื่องปั่นไฟดิเขาปั่นไฟอยู่ที่
นี่อะไรอ่ะ
ทำ
อันนั้น
ทำไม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 ของของของ
Dead by Dead by Daylight ไงปั่นไฟอยู่อ่ะ
ทำไมของ ของเราไม่มืดนะของสว่างจ๋าเลย
เพิ่มแสงแล้วกัน
อุ้ย
แล้ว
อุ้ย
เออเอาใครไปปีน
อุ้ย
อะไรอะ
มันต้องมันเปิดขึ้นไหมอะลองเปิดดิ อุ้ย
เก็บเก็บไป
อยากเข้าไปว่ะ เข้าไปเข้าไปเขาบอกว่าเพื่อนเราหายเราต้องมาตามหาเพื่อนที่หายไป
อะไรมาหาตอนกลางคืนอะเฮ้ย
นั่นนั่นดีเฮ้ยนี่
อู้น่ากลัวจังน่ากลัวเอลเลย
เฮ้ยอันนี้เพื่อนเราแน่เลย คนนี้เพื่อนเราแน่เลย
ก็บอกว่าแร่ พรีเมียมอยู่ในนั้นเหรอ
วิญญาณได้อย่างนั้นไม่ชอบชอบ วินวินมาอยู่ตรงนี้ไหมวินแล้วหันหน้าไปหาที่แบบช้าๆทีดูอ่ะทีมานี่ก่อน
เฮ้ย นี่ redstone redstone
วินหันหลังก่อนหันหลังก่อน
redstone
หันหันมาแบบช้าๆหันมาแบบช้าๆ ช้าๆ
น่ากลัวนะ
กูอยู่กับวินละ
มาร์กนี้ redstone ไหม
กูอยู่กับแม่
redstone ไหม มันคือ redstone ไหม โอ้โอ้ตัวละครเป็นไร
อะไรเนี่ยมึงเล่นเกมอะไรกันอยู่อุ้ย
อะอะไรมาร์ค
พลังงานร้ายแรงเลยตอนนี้
นี่มีฝั่งนี้มีอะไรไหม
เพื่อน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 ตรงนี้
นั่นร่มใช่ไหม
พี่แอ๊กเปล่าดิพี่แอ๊กเหล็กไม่เยอะขนาดมันจะเป็นแร่ก็ได้
เราว่าร่ม
เพื่อนทางนี้มีของ
ทำไมมันบั๊กแบบนี้
ทางข้างหน้ามีของ ข้างหน้ามีของ
นี่อะไรเขาบอกว่าดูเหมือนจะเป็นโปรเจกต์โปรเจคเตอร์อาจมีเทป วี เอช เอส อยู่ใกล้ๆ
อาจมี
เสียงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรอะไร
อุ้ยอะไรอะไร
อะไรอะไร
อะไร
เสียงอะไรเมื่อกี้เราตกใจ
เปิด
นี่ไงเทป
เปิด
เก็บเทปแล้ว อ๋อนี่เทปอยู่นี่กดเลขหนึ่งอ่ะเราเก็บเทปแล้ว
ใครหลังคารู้ว่าเมื่อกี้เสียง
ใครทำหลังคาทะลุเนี่ย โปรเจคเตอร์ใส่
ฟัง
ฟังเลยเพื่อนเราปิดเสียงเกมไม่ได้เปิด
เมื่อกี้เสียงแม่งลงดับปึกอะ
nineteen sixty-four. Welcome to Foundation zero three six
เสียงเกมได้ไหมเนี่ย
Here in the facility, we take pride in mining and maintaining schedule.
เพิ่มเสียงหน่อย
This group
มันไม่เห็นอะไรเลยอ่ะไม่เห็นแต่หน้าจอขาวอ่ะ
tasked with a special mission very soon.
กำลังพูดเรื่องอยู่ที่เพิ่งรีบ
Provided
ไม่ไม่แบบน่าจะไม่โดดอ๋อเนี่ยยังไม่เห็นเลยไม่เป็นไรฟังเสียงออก
Make sure to keep your flashlight on at all
ไอ้เฟสโอ้ยอยากต่อยวินวะ
End of audio log number forty-five.
เล่นแบบจีทีไรก็ต้องมาเจอวินอยู่แบบนี้แหละอาร์มพีโรโฟเบียก็ทีหนึ่งแล้วแม่งตายเพราะวิน
อุ้ยเชี่ย
อะไร
ถอยหลังวินถอยหลัง ประตูเปิด
อ๋อเหรอเฮ้ยโทษทีเพื่อนเมื่อกี้ใจมันใจ
โอ้ยมันมีแบบต่อยเพื่อนในเกมไม่ดีไม่ไหวกับไปวินมาหันมาเจอมัน
เฮ้ยดีเพื่อนดีเป็นไรเพื่อนดีเพื่อนดี
รอเขาก่อนเขากำลังกินมาการองอย่างอร่อยอร่อยวิน
เติมเกมแป๊บ
โอเคมาละ ดื่มน้ำหน่อยเมื่อกี้ปวดปวดคอปวดคอ
เติมเกม กำลังเติมเกมอยู่
มันเมื่อกี้มันบอกว่าอะไรนะเราไม่ได้อ่านเดี๋ยวโอ้อุ้ยทางมืด โอ้อ้าว
กำลังโหลดอ้ายไมเกรนขึ้นหัวเลยกู
เฮ้ย แร่เลสโต๊ะเหี้ย
นี่เช็ด
เสียงเหี้ยอะไรวะ เสียงอะไรอะ ใครทำเสียงเมื่อกี้
เสียงอะไรยังไม่ใช่มีเสียงอะไรมึงอย่าพูดตกใจ
ไม่ไม่เมื่อกี้เราตกใจจริง
พูดเราไปมั่งอ่ะ
โทษโทษ ขอโทษเทียเขาบอกว่า keep right on or team เหรอเราอ่านไม่ค่อยออกด้วยอะไรมาดู คันโยกอื่นหรือไม่ควรไป ควรเป็นคันโยกได้ ได้มุยอะไรวะเนี่ย เดี๋ยววินเข้าไปเปิดทีวี
โอ้ยหูจะแตกโว้ย หูจะแตก
น่ากลัวจัง เฮ้ยมีมีท่อด้วย อ๋อเพลงอมองอาสอ๋ออุ้ย มันมีปืนด้วยอ่ะ อย่าบังกันหน่อยจะเก็บเทป
ไง ลูกศักดิ์สิทธิ์
เป่าสิ่งชั่วร้าย คิดสหัส
คุณคุณอยู่เกมไหนครับ
อันนี้อะไรเหรอเพื่อน อ๋อ ตามไปต่อนี่หว่าแล้วตอนนี้มีอะไรบ้างไหม เฮ้ยนี่อาจจะเป็นเพื่อนเราก็ได้นะมาร์ค
ไหนอะ
ว่าแต่
บ๊อบบี้บ๊อบบี้
ว่าว่าแต่วินหายไปไหนแล้ววะ
เพื่อนไม่เก็บเทปเหรอ
เก็บแล้ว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  อ้าวกดเจ็บ
อะไรเนี่ยโปรโปรเจกต์อีกตัวดูเหมือนเทพด้วย อยู่ในอยู่ในบางที่เหรอ อะไรอยู่ในไหนอะ
นี่ไงเพื่อนข้างหลัง
เนี่ยเราใส่เทปแล้ว
โอ้ยไม่อยากอยู่กับวินเลยหันไปแล้วเจอตกตลอดเลย
โอ้เนี่ยทีนี้ภาพเราโหลดแล้ว โอ้มันคือลิฟต์
ลิฟต์ระเบิด
มีไฟด้วย <laughs> ออกลิฟต์ระเบิดเหรอ ลิฟต์ระเบิดปุ้มแล้วเราก็ตาย
ถังถังน้ำมันไปถังแก๊ส
แต่แกก็บอกไป
เตาแก๊ส กับรถแทรกเตอร์
ตุ้มลิฟต์ระเบิด
การเรียนน้ำ คืออะไรอ่ะ น้ำแก๊สมาชนกับไอ้
อ๋อเทปหมดเทปเก็บแล้ว
ไปเพื่อนไป
เฮ้อลิฟต์เปิดอัตโนมัตินี่ลิฟต์นี่ลิฟต์ใช่ไหมทำไมมันใหญ่จังเลย
ประตูประตู ประตูเซเว่นประตูเซเว่น
ตื้อตื้ออ้าว
ชัตชัตเตอร์กี่แล้ววะ
กินน้ำแป๊บนึงนะ หิวอ่ะ
ท้องตอนนี้รอรอเกรงอ่ะแบบเกรงตัวอะไรจะโผล่มาเกรงรออยู่เนี่ย
ไม่รู้เราไม่เก่งอ่ะ ฮะ
ผมขี้อ่ะพี่ผมขี้แป๊บนึง
นั่นอะไรอ่ะ เอาเทป
ที่ไหนสักแห่ง
สุภาพเลยสุภาพเลย
January thirteenth, nineteen sixty-four. This is top secret information for group number zero three six seven.
ศูนย์สามหก
You are tasked with obtaining a new special ore.
กินน้ำต่อ
We have discovered there is an entrance to your left of
ไปไปเลย
Within that area, an elevator will take you down to the ore. But within this area, some miners have gone missing. Even some saying they see a figure made up.
นี่ระเบิดอีกเหรอตู้มอ่ะ
เขาจัดด้วยคือนายให้เกียรติพิมพ์นาย
These are most likely called hallucinations from being in the
โอ้ยโอ้ย
Regardless, obtain the ore.
ฟรีเมื่อกี้
End of audio
พี่นั่งเอาเอง
fifty-one.
เมื่อกี้ตัวอะไรอ่ะ
ไอ้วินไง
ใช่วินพี่น้องวิน
เนี่ยครับ
โอ้ยนะทำไม
ดำปิดเหมือนกันเลย
อ้าวเฮ้ยโหลดอะไรเนี่ยแค่ก็โอ้ เสียงอะไรวะ
พิม
อุ้ย
โอ้ยก็บอกประตูถูกปิดสนิทฉันต้องการให้มีพลังงานเปิดลิฟต์ แล้ว ตัวแรรูมกับเอ่อ วิสแอโร เราไปฟูลิฟรูมหรือว่าต้องไปไหนอะวิน
ต้องไปหาฐานต้องไปหาอะไรมาซ่อมลิฟต์ป่ะ
แต่เราไม่อ่านอังกฤษไม่ออกไงคือเราอยากหาว่าห้องห้องทำให้ไฟกลับมาคือห้องไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวตามมาไปเดี๋ยวนำเองตามมาตามมา
ได้ได้
แยกกันเดินแยกกันเดิน
ไปโอ้ยโอ้โห
โอ้ยหูจะแตกไม่ใช่ไรหรอก
มาร์คเราได้ยินเสียง
เสียง
มาร์คประตูห้องนี้เปิดได้ โอ้
ใช้กุญแจเก็บของ ได้ก็ได้ที่เป็นกุญแจ
ขวาร้ายซ้าย
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
คลิปนี้ไม่มีเพลงกระป๋อมนะครับ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
โอ๊ยออนได้
ตู้ได้เหรอคลิปไปแล้ว
โอ้ยโตโอ้ไอวินตกใจวินฮะ
มีอะไรอ่ะ
ไม่มีหรอก
เขาว่าบางสิ่งบางอย่างดูเหมือนปิดกั้นคนอื่นไว้
เปิดไม่ได้แล้วเราเปิดไม่ได้ไม่ได้เปิด
มัน มันบอกอะไรไม่รู้ว่าเราต้องหาคอคอบาร์
ทางนี้กันทางนี้ทางนี้มาทาง เปล่าทางนั้นไม่มีอะไร
นั่นทางอะไรอะวิน ไป
ทางเดินไง ทางสอง
เฮ้ยเจออะไรไม่รู้ด้วยอะ
กุญแจ
อ่า กูหลงฝูง
ม้าหาย
ไม่น่าหลง
โอ้วินถืออะไรอะ นี่ใช่กับห้องข้างหน้าเราไหม
เสียงอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว อะไรอ่ะไม่ชิบหายแล้ว
มาร์ค
อะไรวะ
อยู่อยู่ไหนอะ
ไม่รู้กูหน้าประตูหลวงกูเจอเต็มดู
วินขายห้องนั้นไหม ไม่ใช่หรอน่าจะห้องนี้ไหมวินห้องนี้ไหม ห้องนี้ไหม ไม่ใช่อ่ะ มาร์คอยู่ไหนอะหามาร์คไม่เจอเลย เฮ้ยห้องนี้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 
หน้าประตูชม
เดี๋ยวใครเองเดี๋ยวใครเอง
บน
ไม่ใช่ใช่อ่ะ ใช่ด้วยเหรอ
เสียงอะไรอะ
นั่นอะไรอ่ะ
อุ้ย
อุ้ย
ไม่มีอะไรอ่ะ
ไม่มีไม่มี
เน็ตปิ้ง
โอ้ว้าวเกมเปิด
เขาดูแล้ว เฮียซิกเกอร์
มันคือจิ้งจกจิ้งจกเดินได้
ไปเลยไม่ออก
จกสองขา
ไม่ออกเลยขาด
มันอยู่ไหนอะมันอยู่ไหน อยู่ไหนกันนะทุกคน
ไม่รู้
ไปแล้วทีไอ้วินวิ่งตาม
มันอยู่ไหนอะ
น้ำเราสำรวจ
มันอยู่ไหนอะ
มันมันมันวิ่งกลับทางเดิมดิ ใครปล่อยอะไรมาวะเมื่อกี้
ไม่ได้ไปเปิดเลยอะโอ้เสียงใครออกจากตู้หรือเสียงอะไรวะ
เราเราออกจากตู้เมื่อกี้
มันอยู่ไหนอะ
เดี๋ยว ในวินโดนแดก
วินตายเลย
ไม่โดนไม่โดนเลย
ใครเก็บอะไรได้อะ
ที่ แจแล้วได้แจแจแจอะไรไม่รู้ นี่ นี่มันนี่ ไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้วไม่แล้ว
อยู่ไหนกันอะไร
มา
โอ้ย
อุ้ยตกใจวิน
ไม่เล่น
มันอยู่ไหนอะกุญแจสีเหลือง
จองตู้นี้
มากับเรามาร์คมากันทั้งทั้งสองคนนี่แหละ มากันหมดเลย
นั่นไอ้วินตัวสีเหลืองอะเก็บกุญแจเหลืองแล้ว
เราเราเราว่าเราว่าเปิดทางนี้ไหม
ลงอยู่ฝั่งนี้
นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
นี่ไง
จำได้จำได้เดี๋ยวคอยดูให้เดี๋ยวคอยดูทางให้ อ๋ออ๋อกุญแจสีฟ้า
เก็บไม่ได้กุญแจแดงอยู่ในนี้
เดี๋ยวเก็บเองเดี๋ยวเก็บเอง
พี่กูติดบั๊กเอาเข้ามาเก็บเลย
มันเป็นกุญแจ error อะ โอ๊ย what
อะไรอะไร
วินวิน วินทำอะไร
ตรงเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยมัน
อุ้ยบั๊กเอาออกไม่ได้
เป็นเจอ
กระโดดได้ไหมอ๋อนี่อ๋อได้
เอาได้
ไปกุญแจแดงเปิดที่ไหน
ห้องฟ้า ห้องฟ้าอยู่ฝั่งนั้นเนี่ยเดินไปเลย
เราเปิดห้องนี้ไหม
ห้องฟ้าเนี่ย
เมื่อกี้เราเจอห้องแดงห้องแดงสีห้องแดงเราเจอจิ้งจกเมื่อกี้
ฉะนั้นเดี๋ยวพาเราไปห้องแดงทีเราได้กุญแจ error what เสียงอะไรอะ
เหมือนมีใครเคาะอะไรไม่รู้
เดี๋ยวทาวินไปก่อนห้องแดงห้องตรงไหนอะ
แล้วตู้เราขอผมคันโยกนี่ก่อน แต่ไม่
อ๋อต้องหมุนคันโยก
อะไร
เราลืม
อ๋อ กดดีหมุน
นี่ขนาดนี้
วินอยู่ไหน
กูทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ นี่เราทำอะไรไม่ได้เลย
เอ่อกดหันเมาส์ของมาร์คไปอีกฝั่งหนึ่งไหม ลองไม่ลองหันปุ่มเดินมาร์คดูหันได้ไหม
เพื่อนอยู่ไหนกันเพื่อนเราหลุดกันอีกแล้วเหรอ
ทำอะไรไม่ได้เลยที่มันมันค้างอยู่ตรงหน้าว่าวาวเนี่ย
เออลองหมุนดูได้ไหม ลองแบบปัด ปัดปุ่มเดินหมุนไปโอ้ยตกใจวินปัดปุ่มเดินหมุนไปอีกฝั่งหนึ่ง
ไม่ได้จริง ทำอะไรไม่ได้เลย
เดินได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรไม่ ได้เลย
reset reset ตัวไม่ได้ด้วยนะ
ตัวเอง
ไม่นะทำไงมาร์ค
ทำไม่ได้
ทำไงดี
ไม่ได้
จบแล้ว
ไปเลยเพื่อนยิงไม่นี่แหละ
วางน้ำห้าอัน วิน
เราวัดตอนนี้ทีหาทางออกเจอ
โอเคอุ้ยวินหมุนไปกี่วาล์วแล้ววะ
เอาที่ ทางนี้ทางนี้
ปิงสองพัน สังเกต
วินไป
สามวาล์วแล้ววะ โอ้ตกใจบิน
ไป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 
เร็วรีบไปหาทางออกเร็วเผื่อเราว้าไปด้วย
นี่ไงนี่
ทำอะไรไม่ได้เลย
ฉันต้องการ แก๊ส กับลิฟต์ตัวนี้
ใจแดงดี
ไม่ต้องการแก๊ส กุญแจแดงเหรอ
เปิดร้านหน่อยดีเปิด
แก๊สสิ แก๊สฉันก็อยู่ห้องสี
ไม่ได้ ต้องการแก๊สต้องการแก๊สอันนี้กุญแจ error สีแดง
เอาเอาเลยเสียห้องนู้นข้างหน้าเลย นู้นเลย
เฮ้ยทำอะไรไม่ได้เลยทำไงวะ
ไม่มีตัวอะไรอยู่ในนี้ใช่ไหม
ไม่รู้สิ
เฮ้ยเสียง
เราก็ไม่รู้กัน
เดี๋ยวเสียงเสียงใครเดิน
เดี๋ยวมาร์ค เจอเทปลับอะ เทปอะไรอะ What เอ๊ะได้เหรียญตา
ทำไมได้เหรียญตาเหรียญตาอะไร
หยิบเรียบ อย่างอะ
เทป error กุญแจ error ด้วย
Me. Our power systems have been shut down here, which is locked inside.
ที่ดู
จาก
What? อะไรนั่นน่ะ
There's a creature stalking us, blocking the exit.
มาเพื่อนเรามาช่วยแล้ว
Power. Sending the signal to the surface, hoping it makes it. But that little power
เหี้ย
Currently we are
เสียงอะไรเปิดประตู
And when we when we
ตอนนี้
เฮ้ย
เสียงใครเดิน
เฮ้ย
Creature
เฮ้ยมาหาเราหน่อยเราเจออะไรไม่รู้
Whoever comes across this,
ต้องไป
ไม่ปิด เสียงอะไรเสียงอะไร
เรียบร้อย
ตุ๊กแกไอ้มาร์คเจอตุ๊กแก อ้าวมาร์คมันดีเว้ย
What
อุ้ยตุ๊กแกก้อนเนื้อเมื่อกี้
ทางนี้เพื่อนทางนี้
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้มันซูมหน้าจอไปหาอะไรไม่รู้
I'm Barack Obama, and I approve this message.
มาร์คหายกันนะเพื่อน
อะ
ไอ้เหี้ยมาร์คอยู่ไหนเพื่อน
ไม่รู้
ไอ้นี่เพื่อนที่เราแอบมันออกมาก่อนมันช่วยที ทางนี้
เมื่อกี้สับกันโยกกวนตีนเราไปหนึ่งดอกเลยแม่งลงงงเลยอะไรวะ อุ้ย ตกใจหมด เมื่อกี้ไม่รู้เราเจออะไรเรากดไปแล้วมันมันไม่รู้อะไร
ช่องทีที่ไม่ได้นานสามเดือน
ใช่เรากลับมาทำแล้วดีใจไหม
หายหายกันไปยาวนาน
ใช่เราเราว่ามีโอกาสมานั่งทำแล้ว
เฮ้ยเอา
เฮ้ยเจอกุญแจสีเหลือง มีมีมีใครเก็บกุญแจสีเหลืองยังอะ
เก็บแล้วเก็บแล้ว
โอเคใครยังอะ
ไปแล้วต้องเปิดตอนนี้ต้องเปิดไม้ครบ
เราว่าอยู่ฝั่งนี้นะวินตามเรามาหน่อย
เรียกกันหาเลยครับเรียกกันหาเลย
เฮ้ยเดี๋ยววางอยู่ในห้องตัวที่ไอตัวก้อนเนื้อออกมาป่ะอีกอันสุดท้ายอ่ะ
นั่นแหละก็ห้องห้องนั้นพอดีอ่ะเนี่ยเจอแล้ว เปิดยัง
นี่ยังไม่เปิดเลยไม่เปิดเลยอ่ะ
มีอีกอันเหรอ
ตุ๊กแก ว่ามันตามเรามันตามเรามันตามเรา
เราไปหนึ่งนะเราทำรังหาวาเปิดอยู่
แกตามเราตุ๊กแกมันตามเรา
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้อะไรวันนี้
บอกเลยตุ๊กแกมันตามเรา
ซ่อนในตู้เรียบร้อยแล้ว
อะไรเลย เราเราวิ่ง
มันวิ่งไปทางไหนอะ
ไม่รู้สิ
นี่เราอยู่ในห้องที่แดงมาตรงถังแก๊สเนี่ย
ว้าวอีกอันหนึงอยู่ไหนนะ
มาตรงที่เรา
มานี่มานี่มานี่
เราอยู่ข้างหลังดี
มานี่มานี่ ไปด้วยกัน
มาเพื่อนรักตุ๊กแกมันวิ่งตาม ตุ๊กแกวิ่งตามเรา
ตุ๊กแกวิ่ง โอ้ยหน้ากูเหมือนแมงมุมเลยเว้ย
กูแดง
เอ้าตายแล้วเหรอ นี่ตาย เราตายแล้วเหรอโอ้เราตายแล้ว ว้าว
วิ่งกลับมาที่เดิม
มันตามเรา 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 เข้าตู้เรียบร้อยครับไม่ทัน
มันก็ตามที่แย่งอยู่ในประตูสีฟ้าแล้วมึงก็มามาดิไม่กลัวแล้วกูจังหวะนี้ อุ้ย ไอ้เชี่ยวินมันคาน
ใช่ไงเพื่อนมันค้างที่วิ่ง
น่ากลัวนะ อีกวาวหนึ่งอยู่ไหนเนี่ย <laughs> เรายังไม่รู้เลย
ไอ้แน่ ไปยังวะ เมื่อกี้มันคานข้างหน้าเอ้ย
ไอ้ทีวันนี้
มาดีวิ
ตุ๊กแกที่
ว้า
เรียบร้อย เฮ้ยที่
ตกใจ อ๋อเนี่ยเจอแล้วอยู่นี่ไง เดี๋ยว
ตายแล้วไอ้แดงเดินมาหากูแล้ว
จำบึดจำบึด
ประตูสีน้ำมันเปิดประตูข้างในประตู
เราเก็บแล้วเราเก็บแล้ว
มาได้
จำบึด
ที่มึง
จำบึด
เลี้ยวซ้ายเจอเลย
ตามเรามาตามเรามาตามเรามา
เลี้ยวซ้าย
ไปแล้วเพื่อน
ไอ้แดงตามหลังไปแล้ว
ฉันต้องการ ลิฟต์ทำงานแล้ว
ดีเพื่อนรัก
ลิฟต์ทำงานแล้ว ว่าแต่ลิฟต์อยู่ไหนอะ
ลิฟต์ก็อันนั้นนะอันข้างหน้าเราอ่ะ
เออ นี่ไง นี่นี่มาร์คกลับมาที่จุดอ้าว
คลิป
ตึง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 มาคนละแบบละ ไม่มีผีแล้วใช่ไหมเนี่ย
เกม เรื่องนานเปล่าวะเพื่อน
ไม่รู้เหมือนกัน
พรุ่งนี้หลุดเลย
ประตูปิดลาวอะประตูมันขึ้นว่าไป วัด
เอา ไอเกม
เอา
เกมคัสซี
โอ้ก้อนเนื้อ
ป้าแบบโอเค
เต็มสิบให้สัก
เอาจบแล้ว
เจ็ดพอ ก็น่ากลัวอยู่อะแต่แค่ผีวิ่งไวไปหน่อย แล้วก็มุมมองไว้สตูดิโอตาเดียว
สตูดิโอตาเดียว
โอเคก็ขอบคุณที่มารับชมกันด้วยนะครับ ออกแบบแนวคิดเกม สวิป <laughs> โอ้โหนี่เคดีนักแสดง
หลอนคานอ่ะ วิ่งวิ่งไม่ติด
<laughs> ตกใจหมดเลยเลขคาน รอทดสอบ
เพื่อนตอบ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 คนเป็นตอบตอบ หายไปห่างหายไปถึงสามเดือน
<laughs> ได้ได้ได้คุณทำไมอ่ะ คุณ ขอบคุณสำหรับการเล่น
ไง
อ้าว สีหน้าเลยบอกขอบคุณสำหรับการเล่น วี เอช เอส The
ผมมีความในใจอยากจะบอกคุณมาก
อะไรพี่
โดยทงทน
โอเคก็ปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วย เป็นกำลังใจให้ผมด้วยกลับมาทำแล้ว บ๊ายบาย อย่า โอ้สุดยอดเลย
เล่น
อย่า ได้ได้
คิดไม่ใช่
ไปแล้วนะครับทุกคน บ๊ายบาย